ทุกคนเราอยู่ที่ ห้อยขาเชียงใหม่ริมปิงทุกคนนี่วัดชัยมงคลข้ามไปฝั่งนู้นนะ ตรงนู้นจะสวยเหมือนกันนะเป็นวัดนามมงคลอีกวัดหนึ่งนะฮะทุกคน นี่ฮะจะมีลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะทุกคนจะเป็นบรรยากาศที่กันเองมาก อยู่ตรงเยื้องๆค่ายกาวิละฮะถ้าเกิดเราผ่านสะพานนวรัตน์มาจะอยู่ตรงนี้ทุกคน เราสะพานเหล็กขัวเหล็กเขาเรียกว่าขัวเหล็กก็จะมีสะพานเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำแควฮะทุกคนจากที่ต้นมะเดื่อนะฮะเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับ พี่พร นะฮะผู้ดูแลร้านหมายถึงว่าเป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่เลยทุกคนจ้ะฉะนั้นใครมาที่นี่เนี่ยถามหาได้หาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเข้าไปใน Facebook ก็ได้ทุกคนเนี่ยเราคงละครก็เคยมาถ่ายนะมุมเนี้ย มานั่งรับประทานอาหารมาที่เป็นที่ขายโฆษณาอะไรเงี้ยเมนูเขาเลิศอยู่นะทุกคนเป็นแบบแนวเหนือๆนะฮะขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มีขนมจีน ข้าวซอยประมาณนี้หมูกระจกก็มีนะทุกคนแคบหมูฝอยน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มแกงฮังเลทุกคนจ๋า เครื่องดื่มก็เพียบค่ะทุกคนนี่ฮะ นะฮะ นี่ฮะมีเมนูที่เป็นทานเล่นก็มีนะ นี่ฮะทานเล่น น้ำสมุนไพรก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน นะฮะ แต่ที่นี่เขาจะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศแม่น้ำปิงของจริงๆขอบคุณครับ นี่ฮะทุกคนน้องๆเขาพร้อมบริการพร้อมเสิร์ฟนะครับขอบคุณครับ นี่ฮะ ชาเย็น ของที่นี่จะเป็นชาไทยนะฮะทุกคน คือถ้าเกิดมาเชียงใหม่อ่ะทุกคนนั่งรถไฟมาก็เดินมาไม่ไกลนะเดินมาทางข้างหลังก็จะผ่านค่ายกาวิละหรือเดินด้านหน้าผ่านก่อนจะถึงท่าแพก็เลี้ยวมาสะพานนวรัตน์ตรงนี้ถูกไหมฮะแล้วก็ใครจะไปท่าแพก็จะมีวัดหมื่นล้านถูกไหมเป็นวัดนามมงคลวัดชัยมงคลอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเราไม่เคยรู้นะว่าด้านหลังของวัดชัยมงคลเนี่ยจะติดน้ำแล้วก็จริงๆข้ามเรือมาที่ห้อยขาเชียงใหม่ริมปิงได้เลยนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กซึ่งที่นี่ดังมากทุกคนนี่ข้าวซอยนะครับทุกคน ข้าวซอยน่าทานมาก นี่ค่ะข้าวซอยทุกคน เป็นอาหารเหนือนะฮะ แบบมาจากไหนจีนยูนนานเหรอเขาเรียกคล้ายๆลักซาของมาเลไหมทุกคนว่า หอมมากเลยทุกคน อร่อยมากทุกคน บรรยากาศดีมากเลยอะ ต้นมะเดื่อทุกคนเนี่ยลูกมันเริ่มหมดไปนะจริงๆถ้าเห็นลูกมันจะพวงเต็มต้นเลยนะฮะ อร่อยมาก นี่ค่ะเมนูของเขาทุกคน ผักบุ้งลวกก็มีลูกชิ้นปิ้ง เกี๊ยวทอด เนี่ย ราคา สมเหตุผลทุกคนอร่อยมากค่ะ ราคาไม่แพงเลยทุกคนจ้ะ ไข่นกกระทาคลุกก็มีนะฮะ หมูยอคลุกประมาณนี้ค่ะ ส่วนข้าวซอยก็จะมีข้าวซอยหมู นะฮะ เลือกเส้นได้ด้วยค่ะทุกคนมียงมีหยกค่ะทุกคน เห็นไหมเห็นวิวสวยแม่น้ำปิงนี่คือริมปิงหมูกระทะใช่ไหมไม่ใช่เป็นห้อยขาเชียงใหม่ริมปิงนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ้าทุกคน นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศเลิศมากนะฮะเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะเปิดทุกวันเปิดทุกวันนะจ๊ะ นี่ค่ะบรรยากาศสบายๆห้อยขาตรงนี้ได้ค่ะทุกคน เห็นไหมฮะ นี่ค่ะเราสามารถนั่งห้อยขาตรงนี้ได้เลยทุกคนจ้ะเลิศมาก เห็นไหมฮะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศนะฮะข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวเรือก็ห้อยขาทุกคนนี่ฮะต้องมา นี่ไงรถจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเรามาทางนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยตลาด สะพานนวรัตน์ถูกไหมฮะแต่ถ้าไปทางนี้ก็ค่ายกาวิละทุกคน เนี่ยเราก็มาตรงนี้เลยก็จะเห็นนะฮะบรรยากาศริมน้ำแม่น้ำปิงห้อยขากินแบบอร่อยมากทุกคนจาก confirm ฮะ confirm นี่ห้อยขาเชียงใหม่มีอยู่ที่เดียวนะฮะที่อยู่ริมแม่น้ำปิงแล้วก็อากาศดีมากๆตรงข้ามกับวัดชัยมงคลทุกคน เลิศมาก